กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมชวนคนไทยสร้างภูมิคุ้มกันโลกทางดิจิทัลพร้อมส่งต่อ Digital Vaccine สร้างความตระหนักรู้เท่าทันโซเชียล ในสังคมยุคปัจจุบันค่ะ โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบค่ะ การใช้งานผ่านโซเชียลต่างๆทำให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว และการเข้าถึงโซเชียลต่างๆ ค่ะ ก็เปรียบเสมือนดาบสองคมค่ะ ซึ่งหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังป่วยอยู่ วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งาน Digital Vaccine เช็คภูมิคุ้มกันโลกทางดิจิทัลกันค่ะ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ได้เล็งเห็นความสำคัญของประเด็นดังกล่าวค่ะ จึงได้สนับสนุนการจัดทำภาพยนตร์สั้นภายใต้โครงการ Digital Vaccine เช็คภูมิคุ้มกันโลกทางดิจิทัล ซึ่งจัดทำโดยบริษัท Splash Interactive จำกัดค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการใช้เทคโนโลยีค่ะ รู้เท่าทันถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและคนรอบข้าง รวมถึงสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดและอารมณ์ค่ะ ให้กับประชาชนในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพ โดยมุ่งหวังค่ะ ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตบนโลกดิจิทัลของคนไทยค่ะ กระตุ้นให้เกิดการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณเพื่อโลกดิจิทัลที่สร้างสรรค์และปลอดภัยในอนาคตค่ะ
Digital Vaccine เป็น โปรเจกต์ที่เราเปิดขึ้นมาให้ประชาชนและคนทั่วๆไปได้รับรู้ว่าตอนนี้ในสังคมที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ในยุคของดิจิทัลนะครับโรคทางด้านดิจิทัลนี่ทุกคนเนี่ยเป็นอยู่แล้วเราก็รู้กันอยู่ เราจะเมินเฉยกับเรื่องนี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปโดยที่ ไม่หาทางหนทางในการแก้ ซึ่ง Digital Vaccine เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งในการเปรียบเปรยเสมือนกับว่าโรคต่างๆ ที่อยู่ในสังคมปัจจุบันนั้นสามารถที่จะมีวัคซีนที่จะมาแก้ไขได้แบบนี้ครับ โดยที่ระดับของวัคซีนที่เรามีก็คือจะมีได้ตั้งแต่ในระดับที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นฉลากที่เขียนอยู่ให้คนอ่านและทำความเข้าใจ อย่างที่สองก็คืออาจจะมีในลักษณะของการเป็นระดับของความเสี่ยงและอันตรายที่เกิดขึ้นลำดับที่ 3 ก็เป็นเหมือนกับเข็มฉีดยาเป็นวัคซีนเลย ที่จะเปลี่ยน mindset และทัศนคติในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเทคโนโลยีคงไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้แล้วเขาคงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ เราจึงมีโครงการนี้ขึ้นมา
ก็ทางที่ครับก็คือโครงการนี้เป็นโครงการที่เรา เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมมากๆนะครับในปัจจุบันที่จริงเราก็มีการคุยตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เราก็คือการใช้โซเชียลมันมีการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการฉีดภูมิคุ้มกันนะครับบางทีเราจะใช้มันโดยอย่างไม่รู้ตัวเราไม่ได้รู้หรอกขณะที่เราการแชร์หรือว่าการที่ทำอะไรออกไปเนี่ยมันอาจจะสร้างผลต่อชีวิตคนอื่นอีกมากมายแม้ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มองว่าโครงการดิจิทัลวัคซีนเนี่ยจะเป็นอย่างน้อยก็คือทำเพิ่มให้ความรู้จักตระหนักรู้เท่าทันการที่จะใช้สื่อหรือเสพสื่อที่ดีขึ้นครับก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องนะฮะคือดิจิทัลวัคซีนเองก็เป็นโครงการที่ไม่ได้จบแค่วันนี้นะครับก็มีระยะอีกเป็นเฟสต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่จอยบอกเมื่อกี้ว่ามีเฟสที่1 2 3นะครับเราก็คิดว่าการสนับสนุนเรื่องการรู้เท่าทันหรือการที่จะทำให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันเนี่ยมันต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะเราเองพอเรา สักพักหนึ่งเราอาจจะลืมเราก็ต้องมีการสร้างความตระหนักรู้อยู่ต่อเนื่องนะฮะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงให้ความสำคัญมากครับ
ผมเป็นคนที่อยู่ และเห็นอาการของโรคนี้มาตั้งแต่แรก ผมเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายแรกๆของเมืองไทย ภาคตะวันออกนี่ผมเคยให้บริการในนามบริษัท East Internet KSC เพราะฉะนั้นผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดีย ผมรู้ว่าพิษภัยจากโซเชียลมีเดียนั้นมีทั้งข้อดีนะครับ และข้อเสีย เวลานี้เนี่ยเราจมปักอยู่ข้อเสียบางอย่างที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการที่ผมได้อยู่มาก่อน ตั้งแต่ต้นน้ำก่อนที่จะมี Facebook ก่อนที่จะมี YouTube และก่อนที่จะมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคนที่ล้าสมัยกลับกลายเป็นว่าผมมองออกว่าการตัดสินใจในการที่จะให้ระบบนิเวศของระบบ ของสังคมออนไลน์ปัจจุบันนั้นเนี่ยมันไปพึ่งพาอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มของคนไทยด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมเป็นกังวลใจและเป็นห่วง แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงด้วยนะครับที่ได้ยื่นมือเข้ามาแล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้ Digital Vaccine นั้นไม่ใช่เป็นโครงการที่เราร่วมกับเฉพาะกับทางกระทรวง Digital Vaccine เราร่วมกับทุกหน่วยงานครับ Digital Vaccine เป็นหน้าที่ของเราและคนที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ เราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ครับ ลองนึกถึงบุตรหลานของเรา ลองนึกถึงประเทศชาติของเรา เราต้องหาทางที่จะใช้เทคโนโลยี อย่าให้เทคโนโลยีมันมาใช้เราครับ นับจากวันนี้นะครับสามารถเข้าไปชมภาพยนตร์หนังสั้นดังกล่าวนะครับ เป็นเขาเรียกว่าที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่แฟนเพจก่อนนะครับที่แฟนเพจของเราคือ Digital Vaccine YouTube Channel ของเราก็คือ Digital Vaccine ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะติดต่อเราก็สามารถติดต่อได้ที่ contact@digitalvaccine.me ครับผม
อยากให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยช่วยกันกระจายถึงภูมิคุ้มกันนะครับเอาวัคซีนเนี่ยเข้าไปฉีด inject เข้าไปให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับเยาวชนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งนี้เนี่ยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของเรานะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคณะสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับเพราะเราเองไม่ได้มองแค่เศรษฐกิจเรามองเรื่องสังคมนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ขอทุกคนช่วยกันร่วมมือช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับตัวเองและทุกคนนะครับ